เกิดอุบัติเหตุ รถจักรยานยนต์ชนกันกลางแยกบ้านผาลาดบาดเจ็บจำนวน2 คนค่ะ พันตำรวจโททรงวัฒน์คันธมูลสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรแม่สอด รุดไปตรวจสอบอุบัติเหตุบนถนนสายแม่สอดถึงอุ้มผาง หลักกิโลเมตรที่ 11 ถึง 686 บ้านผาลาดตำบลแม่กุอำเภอแม่สอด ที่เกิดเหตุพบรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นเวฟสีน้ำเงินหมายเลขทะเบียน 1 กไก่ทผู้เฒ่า 1293 ตาก ล้มคว่ำพังเสียหาย มีรอยเลือดเป็นกองอยู่ข้างรถ พร้อมหมวกนิรภัยวางอยู่ข้างทาง2ใบ ใกล้กันพบรถจักรยานยนต์ ยี่ห้อฮอนด้ารุ่นสเปซี่สีขาวดำหมายเลขทะเบียน 1 กไก่กไก่ 921 ตาก ล้มคว่ำได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน ส่วนคนเจ็บ2รายกู้ชีพกู้ภัยนำส่งยังโรงพยาบาลแม่สอดไปก่อนหน้านั้นแล้ว สอบสวนเบื้องต้นทราบว่าผู้ขับขี่รถทั้งสองคันเป็นเด็กนักเรียน อายุประมาณ 17-18 ปีขับขี่ตามกันมาจู่ๆเกิดการเฉี่ยวชนกันบริเวณสามแยกบ้านผาลาดซึ่งเป็นแยกวัดใจ เกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งไม่มีสัญญาณไฟจราจรใดๆ จนทั้งสองคนล้มฟาดได้รับบาดเจ็บศีรษะแตก1ราย อีกรายปวดตามแขนและขาซึ่งเจ้าหน้าที่จะตรวจสอบผู้เห็นเหตุการณ์และดูกล้องวงจรปิดเพื่อหาข้อเท็จจริงการเกิดอุบัติเหตุต่อไป